ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ของบ้านดนตรีคีย์บอร์ด คนรักดนตรี Channel นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ หลังจากคลิปแรกที่ลงไปเกี่ยวกับ Korg PA เจ็ดร้อย เพิ่งมาถึงวันนี้นะฮะ บัดนี้ก็ได้ลงเสียง sample จังหวะแล้วก็แต่ง setup อะไรเสร็จเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ อ่าแล้วพรุ่งนี้ก็จะได้ส่งให้กับลูกค้านะครับที่จังหวัดนราธิวาสนะครับผมซึ่งเขาก็รอมาเกือบ สิบ วันนะครับ อ่านะฮะก็ได้สมใจ การรอคอยของลูกค้าผมแล้วนะฮะ ทีนี้ก็จะมาทำคลิปนี้แนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับให้กับลูกค้านะครับและคนที่ เพิ่งซื้อตัวนี้มาใหม่ๆนะครับแล้วยังไม่รู้วิธีการใช้งานนะครับ ขอบอกว่าก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะฮะกว่าจะเซตได้นะครับเพราะว่ามันเป็นระบบใหม่หมดนะครับของ Korg PA เจ็ดร้อย นะครับ เป็น ที อาร์ ดี Professional นะครับตัวนี้จะเป็นตัว สีแดงหน้าดำนะครับผม สวยงามครับตัวจริงสวยงามมากนะครับ ซ้ายมือผมเป็น Assign Switch นะครับสามตัว เป็นปุ่มลัดนั่นเองนะครับปุ่ม Assign นะครับอันนี้ก็เป็น pitch bend นะครับดันขึ้นก็บีบเสียง Modulation อย่างนี้ครับ Modulation ก็เสียงห้วนนะครับผม อตอนนี้มาดูตรงฝั่งซ้ายต่อนะฮะ ชั้นบนนี้จะเป็น Master Volume นะครับเวลาเราปิดหรือเราเปิดเราก็ปิดไว้อย่างนี้เวลาเราเปิด เครื่องมาเราก็หมุน turn มาแล้วแต่ใจเราชอบนะส่วนนี้ก็เป็น balance ครับ balance ตรงนี้ก็คือ balance style กับคีย์บอร์ดนะครับอ่าก็คือถ้าเราเล่นหมวดเสียงหมวดอะไรมันก็จะใช้ปุ่มตัวนี้ปรับนะครับถ้าเป็น accom กับ song ครับเราก็จะหมุนมานี่นะครับแต่ส่วนมากเราจะไว้ตรงกลางนะครับ ต่อมาก็เป็นปุ่ม Assign Control Knob นะครับปุ่มหนึ่งปุ่มสองครับตัวนี้ก็จะใช้คู่กันกับตัวนี้นะฮะผม อ่าแล้วก็ ตัวล่างตัวตัวบนขึ้นมานะครับแถวแรกเป็นโหมดนะครับเป็นโหมดการใช้งานเบื้องต้นเป็นสไตล์นะฮะเวลาเราจะเล่นสไตล์ทั่วไปก็กดตัวนี้ โหมดตัวนี้ก็จะเป็น song นะฮะโหมด song ก็คือพวก MIDI นะครับกับ เอ็ม พี สาม นะครับ ส่วน Sequencer นี่ก็คือของ Korg เขาจะมีระบบทำเพลงนะครับผมทำเพลง Sequencer เอา MIDI มาทำนะครับส่วน Sound พวกนี้ก็จะปรับในเรื่องของ Sound Edit นะครับในการทำเสียง sample อะไรต่างๆนะครับผมส่วน Global นะครับก็จะเป็นระบบ Control Function Global นะฮะ ซึ่งจะมาควบคุมพวก performance นะครับ Controller หน้าจอต่างๆนะครับไมโครโฟนนะครับ ผมก็จะไม่ไปลึกนะฮะตรงนี้นะฮะเพราะว่ามันจะเปลืองเวลานะครับผม ส่วน media ก็คือเกี่ยวกับพวกที่เราเอาข้อมูลจากภายนอกเข้ามาใส่นะครับนี่ก็คือผ่าน ยู เอส บี นะฮะตรงนี้นะครับผม ของ Korg รุ่นนี้ก็จะใส่ได้ทั้ง ยู เอส บี เอส ดี card นะครับ เอส ดี card ก็จะฝังเข้าไปข้างข้างหลังนี้เลยนะครับผม แล้วก็ Host ยู เอส บี นะครับใช้ได้สามระบบเลยนะฮะ อ่าถัดจากนี้มาก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก song player นะฮะอ่า แล้วก็ลงมาอีกปุ๊บก็จะเป็น chord sequencer นะฮะตัวนี้คือถ้าทำเพลงก็จะใช้คอร์ดตัวนี้ แล้วก็ Accom นะครับ Accom นี่ก็จะคือปุ่มประสานนั่นเองนะฮะถ้าไม่กดปุ๊บจังหวะมันก็จะมีแต่กลองนะครับ มันจะไม่มีเสียงประสาน เห็นไหมครับ เหมือนยามาฮ่าครับ เปิด Accom นะครับ นะฮะ ต่อมาก็เป็น Memory นะครับ Memory ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล่นคู่กันกับ Accom นะฮะ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่เปิด Memory ตัวนี้ค้างไว้ มันก็จะทำให้อ่าเวลาเราปล่อยมือจากคอร์ดนะฮะ มันก็จะดับนะครับ คือหมายความว่ามันจะเล่นไม่เล่นต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะมันไม่ มันไม่ตึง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 เหมือนเดิมนะฮะ แต่ถ้าเรากดปุ่ม Memory ไว้ปุ๊บ อ่าครับมันจะเล่นให้ครับ ส่วนตัวนี้เป็น manual bass นะครับ คือ อ่ามือขวามือซ้ายอยากจะเล่นเบสเองนะฮะ ไม่เล่นผ่าน Accom นะครับ ก็สามารถเล่น manual bass ได้เลยนะครับ คือเล่นเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรอิเล็กโทนเท้าเบสนะครับ ตึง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 ไปนะฮะ ก็มีให้เล่นมากมายครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น pad นะฮะ paddle นะฮะ ก็คือพวกเสียงประสานนั่นเองนะฮะ ยังไม่ทันได้ตั้งนะฮะตัวนี้นะฮะเนี่ยครับ pad pad จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับมันจะให้ตั้งนะครับ pad ดูนะฮะ อ่านะฮะ อ่าถ้าชอบเสียงไหนเราก็ตั้งไปเหมือนยามาฮ่านะครับ อ่านะครับ จะเอาหมวดกลองหมวด percussion ก็ได้นะฮะ เคาะดู นี่ครับไว้ไว้ไว้เล่นเสียงประสานนะฮะอันนี้ก็โอเคพอให้รู้นะครับ ต่อไปก็เป็น keyboard set นะฮะถ้ากดตัวนี้ปั๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนเสียง เวลาเราเปลี่ยน variation มันก็จะเปลี่ยนเสียงให้นะครับนะฮะ อ่านะครับจะกระพริบไว้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ เอ็ม พี สาม Record นะครับ ตัวนี้แหละครับที่จะเอา เขาเรียกเอา MIDI เข้ามา convert เป็นเป็นสไตล์นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพูดในคลิปถัดไปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น ตัวนี้เป็น track นะครับ track select ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ตัวนี้จะไว้ใช้สำหรับ เราจะแก้ไขพวกเครื่องสายต่างๆนะครับ เวลาเราปรับเปลี่ยนเครื่องสายไหมครับ มันจะเป็นรูปเครื่องสายขึ้นมาเป็นกลองเป็นเบสเป็นอะไรว่าอย่างนั้น เสร็จแล้วก็เราก็ปรับเปลี่ยนโดยไปที่volume นะครับ แล้วก็เอามือไปจิ้มนะฮะเราก็จะเปลี่ยนกลองเปลี่ยน percussion ได้นะไปทาง user จี เอ็ม นะครับ legacy factory พวกนี้ครับ คือเปลี่ยนกลองเปลี่ยนอะไรได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับ ดี เค user ก็คือเป็นกลอง sample นะครับผม นี่ผมก็เปลี่ยนเป็นกลอง sample ให้นะครับ นี่กลอง sample มีหลายเบอร์ครับ นี่ มีหลายเบอร์นะครับ เลือกใช้ได้ครับ ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เครื่องสายต่างๆด้วยนะครับ แค่เราจิ้มไปปุ๊บมันก็จะให้เราเปลี่ยนเลยครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะฮะเราก็ฟังไป นะฮะ เวลาเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็กดที่ปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ นี่ครับ แล้วก็ไปคำว่า Like Current Style ตรงนี้นะฮะเราก็กดโอเคมันก็จะจำให้เรานะฮะ ปุ่มนี้สำคัญครับใช้บ่อย ปุ่มต่อมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาเรียกว่า keyboard set นะฮะนี่เป็นสี่เสียงต่อหนึ่งจังหวะนะครับ เช่น ผมอยากจะเอาเสียงอะไรใส่เข้าไปในแต่สไตล์นี้ครับเสียงที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับมันเป็นเสียงกีตาร์อันที่สอง กีตาร์พิณ อันที่สามนี่น่าจะเป็นออร์แกนนะครับ นี่ครับอันที่สี่อ่าสมมุติว่าผมอยากจะเอาเสียง ใดเสียงหนึ่งมาไว้ในปุ่มที่สี่ ผมก็แค่ กด exit ออกมานะครับ แล้วก็เนี่ยครับมาเลือกเสียงนะครับ เลือกเสียงตรงนี้นะฮะ ผมจะเอาเสียงแจ๊สแล้วกันนะฮะ แต่ว่าผมจะเอาเสียงนี้นะฮะผมก็จะมิวมิวมิวไว้เอาเสียงเดียว ถ้าเสียงเดียวมันดังค่อยเอาสองเสียงประสานกัน หรือจะไปเอาเสียงแซมก็ได้นะครับเสียงแซมนะครับมันก็อยู่ในหมวดซาวนี้นะฮะ เอาเสียงซอแล้วกัน สมมติผมจะเอาเสียงซอนะครับเสียงซอห้วนๆเลยครับ เมื่อได้เสียงซอแล้ว ก็กดสามเหลี่ยมตัวบนนี้นะครับแล้วก็ไปคำว่า Keyboard Set to Style นะครับ แล้วก็ มาคลิกตัวนี้นะฮะมันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ให้เลือกผมจะไปไว้ที่เบอร์สี่นะครับผมก็แค่คลิกเบอร์สี่แล้วก็กดโอเคครับ เห็นไหมครับเสียงซอก็จะเข้ามาในเบอร์สี่ดูนะครับ สามออร์แกน สี่เป็นซอนะครับเรียบร้อยนะครับ อันนี้มันจะให้หนึ่งจังหวะต่อสี่เสียง มารวมกับอีกเก้าเสียง ในแถบขวานี่นะฮะเท่ากับว่าหนึ่งจังหวะเล่นได้ถึงสิบสามเสียง อ่าสิบสามเสียงไปรวมเสียง pad อีกสี่นะครับก็เป็นสิบเจ็ดนะครับผม multipad นั่นเองนะครับ ต่อมาก็เป็นปุ่ม Search นะฮะกับปุ่ม Shift อันนี้ใช้ในฟังก์ชันที่ลึกเข้าไปนะฮะ ถัดมาจากขวาเป็น Lyric เป็น Marker เป็น Score พวกนี้เกี่ยวกับเพลงนะครับผม แล้วก็ Exit นี้ปุ่มนี้ใช้บ่อยนะครับใช้ออกจากข้อมูลนะครับ ปุ่มต่อมาเป็นปุ่มเมนูนะครับ เมนูมันจะเข้าลัดมาให้เลยนะฮะว่าเราจะเข้าไปใช้ตรงไหน Master Effect อะไรก็ว่าไปนะครับ เมนูตรงอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะฮะ คล้ายๆฟังก์ชันนะครับผม อันนี้ก็เป็นวงล้อนะครับ แล้วก็ ขวาสุดนี้ก็คือสวิตช์เปิดปิดนะฮะ แต่ว่าของ Yamaha จะอยู่ฝั่ง ซ้ายของ Korg เขาก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับ นะฮะต่อไล่มาแล้วนะฮะ ต่อไปแถวที่สามนะครับ แถวล่างสุดนะครับ แถวที่สี่โทษทีครับ อันนี้ก็เป็น intro หนึ่ง สอง สามนะครับ intro หนึ่ง สอง สาม เหมือน Yamaha นะครับ ก็คือ เริ่มต้นนั่นเองนะครับเริ่มต้นนะฮะ เริ่มต้นจังหวะ กดปั๊บ sync start กดคอร์ด เห็นไหมครับ เหมือนกันครับ เหมือนกันครับ intro เขามีหนึ่ง สอง สาม แต่สามนี่เขาจะเป็นนับนะครับ เหมือนเคาะไอ้คาเบลป๊อกป๊อกป๊อกก่อนเล่นจังหวะดูนะครับ เห็นไหมครับแป๊กแป๊กแป๊ก ต่อมา ก็เป็นปุ่ม variation หนึ่ง สอง สาม สี่กองห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ นะครับเหมือน Yamaha ครับแล้วก็ Auto Fill ถ้าไม่กดตัวนี้นะครับเราจะต้องกดย้ำสองครั้งนะครับกลองถึงจะรัวให้นะครับแต่ถ้าเรากด Auto Fill ค้างไว้มันก็จะรัวให้ครั้งเดียวเลยนะฮะแล้วต่อมาก็คือปุ่มเบรกนั่นเองนะฮะปุ่มเบรกเหมือนกันกับ Yamaha ครับแล้วก็ ending นะครับมีสาม ending เหมือนกันนะครับ sync start sync stop เหมือนกันนะครับอ่า sync start อย่างเมื่อกี้นี่ที่ผมกดปุ๊บกด intro กด sync start ค้างไว้กดคอร์ดปุ๊บมันจะทำงาน นะครับ ทีนี้ sync stop เหมือนกันนะครับ sync stop ถ้าเกิดว่าผมกดคอร์ดแล้วปล่อยปุ๊บมันจะหยุดนะครับดูนะฮะ เห็นไหมฮะ sync start sync stop นะฮะเอาไว้เป็นลูกเล่นนะครับอันนี้เป็น reset tempo นะครับ ก็คือปุ่มวิ่งความไวนี่ครับความไวของจังหวะนะครับ fade in fade out เสียงค่อยขึ้นแล้วก็อยากจะให้มันดับก็ค่อยๆดับไปนะครับ อ่า My setting ก็เกี่ยวกับพวกเซตเสียงและจังหวะนะครับแล้วก็ Songbook อันนี้ก็เป็นพวก หน่วยของพวก เพลงต่างๆนะครับ Song List Book จะเอาเข้าไปไว้ในนี้นะครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวก เสียงนะครับกลุ่มเสียงนะครับซึ่ง Korg นี่เขาจะออกแบบไว้ user นะครับ user แล้วก็ factory นะครับ factory ก็คือเป็นเสียงจากโรงงานนะครับนี่ครับคือกลุ่มเสียงถ้าเรามาใกล้กดตรงนี้ปุ๊บมันจะไล่ให้เลยนะครับว่าเราจะเล่นเสียงไหน แต่ถ้าผมเลือก user ปุ๊บเสียงที่หนึ่งผมตั้งไว้ที่ วาย ซี หนึ่งศูนย์ ลองกดดูนะครับ เสียงที่สองเป็นเสียง ดี ห้าสิบ นะครับ เสียงที่สามเป็นเสียงกีตาร์พิณ เสียงที่สี่เป็นเสียงอะคอร์เดียน เสียงที่ห้าเป็นเสียงบาส เสียงที่ห้าเป็นแคนครับ เสียงที่หกเป็นเสียงแซกนะครับ นะฮะ เสียงที่เจ็ดนะครับ เป็นเสียงคุยนะครับ โทษทีครับเสียงที่แปดอันนี้เสียงที่เก้าเป็นเสียงอันนี้เป็นปี่ภูไทยนะครับ ถ้าเรากดเบาๆมันก็จะเป็น layer เดียวแต่ถ้าเรากดหนักๆมันจะเป็นสอง layer อันนี้คือคือเสียง sample นะฮะที่ทำกันไว้นะครับผม นะฮะทีนี้มาดูแล้วนะฮะเราก็จะเห็น อ่าทีนี้ Korg นี่เขาก็ให้เอาเสียงต่างๆเข้ามาใส่ไว้ในนี้ได้นะครับเช่นสมมุติว่าผมไม่ชอบเสียง pan flute เสียงขลุ่ยผมจะไปเลือกเอานะครับผมก็กด exit เสร็จแล้ว ก็เข้าไปคลิกทีนึงแล้วก็ไป user ไปหาเรียกเอาเสียงขลุ่ยมานะครับสมมติเสียงขลุ่ยนะลองกดฟังดูก่อน เสียงขลุ่ยชอบเสียงนี้นะครับ กด exit หนึ่งครั้ง แล้วไปกดนะครับสามเหลี่ยม ที่อยู่ตรงหัวมุมแล้วไปที่คำว่า keyboard write set to library นะครับ ปุ๊บทีนี้มันก็จะมาให้เลือกนะฮะเลือก ว่าเราจะไปไว้ที่ไหน ผมก็จะ select นะครับก็แปลว่าเลือกก่อนนะฮะเลือกก่อน ผมจะมาไว้แทนตัวนี้เลยนะฮะ แล้วผมก็กดหนึ่งครั้งหรือจะกดตรงนี้ก็ได้ครับเลือกได้แต่ผมจะมาไว้แทนปุ่ม pan flute จากนั้นก็กด exit แล้วก็มาคลิกที่ตัว T หนึ่งครั้งเพื่อทำเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อมันนะครับเป็นขลุ่ยนะครับ เราจะได้จำได้นะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ว่า นี่ครับขลุ่ยนะครับเป็นขลุ่ย เมื่อได้แล้วกดโอเค แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งครับ Are you sure? Yes. มาดูครับ ขลุ่ยก็จะมานี่ไหมครับ เห็นไหมครับทุกปุ่มได้ถูกเซตไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลูกค้าสามารถ นำไปใช้ได้ถ้าไม่เข้าใจก็นำไปใช้ได้เลยนะครับผม นะนี่ก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานคร่าวๆของ Korg พี เจ็ดร้อย นะครับ เดี๋ยวมันจะมีในหมวดของ song นะครับเดี๋ยว song play นะฮะเราก็แค่กดโหมด song มาแล้วก็ไปเลือก song นะครับเลือกจากในไหนครับถ้าไม่อยู่ในดิสก็เป็นที่ ยู เอส บี นะครับ คลิกให้มันเป็นสีส้มนะครับแล้วหมุนวงล้อทีหนึ่ง เห็นไหมครับมันก็จะมีเพลงใน ยู เอส บี มา ผมก็ก็จะกดนะครับ test หกร้อย กด select แล้วก็กดเล่นครับ รุ่นนี้จะต่างจากเก้าร้อยนะครับ ถ้าเก้าร้อยเนี่ยจะมีสอง sequence นะครับ คือซ้ายขวาเล่นได้สองเพลง นี่ครับ อันนี้ก็คือพวกเล่นเพลงคาราโอเกะอะไรต่างๆนะครับ เล่น MIDI นะครับ ผมจะเอาเพลง MIDI แล้วกันนะครับทีนี้ กด select เลยครับ ทีนี้ก๊อกจะมีความ option ที่ดีกว่ารุ่นอื่นๆอยู่นิดนึงคือ สามารถปรับเปลี่ยน พวกเครื่องสายได้เลยขณะที่เล่นนะครับผมไม่ต้องหยุดนะฮะ อันดับแรกก็แค่มากดนี่ครับ Track Select นะฮะปั๊บเห็นไหมครับมันก็จะมีพวกเครื่องสายขึ้นมาให้เห็นทันทีนะครับ ตอนนี้มันเป็นเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ เบอร์แปดมันมีสิบหก Channel เหมือนกันเรากดอีกหนึ่งรอบเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมา เป็นพวกเครื่องสายต่างๆนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนกลองนะครับ เห็นไหมครับ อ่าผมชอบกลองนี้นีโน่นะครับกลองนีโน่ทำนะฮะสองห้าสองหนึ่ง นะครับ นี่ก็คือการใช้งาน ปรับเปลี่ยนของพวก MIDI นะครับแล้วเราก็ save ไว้ได้นะครับพวกนี้ สุดยอดเลยนะฮะ อันนี้ lyric ใช่ไหมจะบอกคอร์ดไว้ด้วยนะฮะ ว่าต้องเล่นคอร์ดไหนมั่งเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะมันบอกไว้เลยนะฮะ แล้วก็ D minor
บางปะกงน้องคงขึ้นลงลง
อ่าเนี่ยบอกคอร์ดได้หมดเลยฮะ เพลงนี้มีคอร์ดอะไรมั่งนะครับอ่าผู้เล่นก็สามารถเล่น เห็นไหมครับก็สามารถเล่นได้นะครับก็คือ สามารถที่จะไล่ได้ไล่เสียงได้ก็คือ เห็นไหมครับก็คือหมายความว่าเราจะรู้ว่าเพลงนี้เล่นกับคอร์ดอะไรนะฮะมันก็จะเล่นง่ายครับ นี่นะครับนี่ก็คือข้อดีนะครับคือทำให้เรารู้ว่าเพลงนี้เล่นคอร์ดอะไรนะฮะเราก็สามารถที่จะโซโล่ตามได้นะครับ อ่าสุดยอดนะครับ นี่ในหมวดของพวกนี้ครับสกอร์ก็มีนะฮะนี่สกอร์ใครชอบบรรทัดห้าเส้นนะฮะ ดูได้นะครับ ได้เลยนะฮะ อันนี้ปรับจอนะครับบอกลืมบอกไปถ้าเราอยากจะปรับจอให้มันสว่างกดเมนูค้างไว้แล้วก็หมุนด้วยวงล้อนะฮะเห็นไหมครับ มันจะขึ้น brightness ขึ้นมานะฮะจนถึงหนึ่งร้อยผมตั้งไว้ที่ แปดสิบแล้วกันนะครับไม่ให้มันโหลดมากนะครับ อันนี้ก็เป็น ฟังก์ชันการทำงานเบื้องต้นของ Korg PA เจ็ดร้อย นะครับ นะครับ ลูกค้าซื้อไปก็สามารถดูตรงนี้เบื้องต้นก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับง่ายๆนะครับบอกวิธีหมดแล้วนะฮะ จังหวะแตะปุ๊บเห็นไหมครับจะเอาแบบไหนนะครับมีหมดลำวงสามช่า นะครับจังหวะลำถวายเทวดาจังหวะอินเตอร์ลูกกรุงจังหวะไทย นะครับมานี่ก็จังหวะ แดนกระจายนะครับสี่จง สี่จี ก็ว่ากันไปหมอลำ ครับหมอลำนะครับอันนี้จังหวะไทยลาวรวมกันนะครับโบลักสีดำอันนี้สามช่าเซตสองนะครับไล่ตั้งแต่เป็นเพลงนะครับ แล้วก็ user ว่างไว้ให้สองอันไว้สำหรับผู้เล่นสามารถ เอาจังหวะอื่นๆมาใช้ใส่เข้าไปอีกนะครับใส่มากไม่ดีครับทำให้แรมมันเต็มนะครับ แรมมันก็จะทำงานหนักก็เหมือนรถที่บรรทุกหนักนะครับ อ่านี่ครับก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับของ Korg PA เจ็ดร้อย นะครับ พรุ่งนี้ก็จะนำส่งลูกค้านะครับไปไกลอีกนะครับสี่ สาม สี่ ห้าร้อยโลนะครับ ตอนนี้ลาย <laughs> เป็นลายนิ้วมือผมหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องเช็ดทำความสะอาดให้ลูกค้าไปให้เขาสดใสจับ งามๆครับก็สนใจ Korg PA เจ็ดร้อย นะครับ ก็อย่าลืมกิ้งก้างมาสอบถามอาจารย์โน่ได้นะครับผม นะฮะรับรองเลยครับว่าท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนกับซุ้มเสียงของ Korg PA เจ็ดร้อย นะฮะ เก็บจังหวะได้เยอะลงแซมได้เยอะนะครับตัวนี้นะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับผม ครับสนใจ Korg PA เจ็ดร้อย โทรบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับหรือจะเข้าไปชม Facebook บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี หรือจะ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เอ็น ไอ เอ็น โอ ห้า แปด สี่ เก้า นะครับนีโน่นะครับขอฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ